หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง อิทธิพลของดวงดาวและเรื่องของเลขเลขศาสตร์นะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ผมได้ แนะนำเรื่องของการเลือกใช้ตัวเลขที่เป็นมงคล นะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับ อย่างมากมายล้นหลามอีกเช่นเคย ซึ่งก็ได้ลงเป็นหลายๆหัวข้อไปสำหรับให้ เพื่อนๆเนี่ยได้แยกแยะเอาไปใช้ได้ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ได้แยกเป็นลักษณะของวันเกิดต่างๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักของอิทธิพลของตัวเลขที่เป็นเลขของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยยังใช้อย่างที่ผมบอกว่ายังสามารถใช้แบบเฉพาะเจาะจง หรือว่าใช้ตามหลักของอาชีพได้อีกด้วย นะครับ แต่มันก็มีเลขบางอย่างนะครับที่ไปส่งผล ในด้านลบ กับเจ้าของเลขโทรศัพท์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเลขตัวนี้ไม่ว่าจะไปอยู่ใน ตำแหน่งใดของจำนวนเลขโทรศัพท์ทั้งหมดเนี่ยก็มักจะส่งผลในในแง่ลบ ซึ่งก็จะส่งผลในแง่ลบต่างๆกันไป แต่อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆที่ที่ได้ มา พูดถึงเรื่องของเลขโทรศัพท์นะครับว่า โดยส่วนตัวแล้วจากที่ผมได้คัดเลขดีๆให้กับแขกผู้มีเกียรติกับลูกค้าไปเนี่ย ในหลักที่ผมได้เรียนรู้ศึกษามา เอ่อเป็นแนวทางที่แน่นอนเนี่ยบอกเลยว่าผมจะไม่เน้นที่สามตัวแรกนะครับ ก็คือเลขโค้ดสามตัวแรกเนี่ยผมจะไม่ได้เอามาใช้ในการดูเลขมงคล เหตุผลเพราะว่าสามตัวแรกเนี่ยมันเป็นเลขที่เอ่อถ้าคุณไปเลือกเอาสามตัวแรกด้วยนะฮะชาตินี้ทั้งชาติคุณหาเลขมงคลยากมากเลยนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของผลผลรวม ซึ่งผมเองผลเองผมเองก็ไม่ได้เอามาใช้ในการ เอ่อ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเลขมงคลด้วยเช่นกัน ผมจะเอาความหมายของเลขมงคลเพียวๆที่เรียงร้อยต่อกันแล้วเป็นเลขมงคลที่จะให้ผลดีกับผู้ที่ใช้เลขมงคลหรือลักษณะเลขต่างๆตรงนี้นะครับเอ่อเลขที่ผมจะบอกต่อจากนี้ไปที่เมื่อไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของท่านใดก็ตามนะครับ ในเอ่อเลขเจ็ดตัวตรงนี้ ก็จะส่งผลเสียหายทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเลข ดูตามนี้นะครับ คือเลขศูนย์ นะครับ x x x ที่ผมบอกก็คือเลขของหลักเลขโทรศัพท์นะครับสามตัวซึ่ง ผมก็ได้เรียนให้ฟังแล้วว่าผมจะไม่ได้เอามาคำนวณถึงลักษณะของเลขมงคลด้วยนะครับ ส่วนเลขที่จะให้ผลเพียวๆก็จะเป็น หนึ่งตัวนะฮะทั้งหมดเจ็ดตัวตรงนี้นะครับ ก็คือเลขเบอร์โทรศัพท์เพียวๆ เลขศูนย์อันนี้นะครับ เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามในลักษณะของเลขเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ มักจะให้ผลในด้านลบมากกว่าดี ผมยกตัวอย่าง ถ้าในเบอร์มือถือของใครมีเลขศูนย์ศูนย์ต่อกันสองตัวนะครับ พวกนี้มักจะเป็นคนที่เก็บตัว นะครับ มักจะเป็นคนที่เก็บตัวศูนย์ศูนย์นะครับ มักจะเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็มีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะแปลกกว่ามนุษย์มนาเขา นะครับศูนย์ศูนย์ มักจะเป็นคนที่เก็บตัว แล้วก็มีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะแปลกกว่าเพื่อนๆ เป็นคนที่ เอ่อผมเห็นมาหลายคนเลยนะครับ เลขที่ลงท้ายเป็นเลขศูนย์เอ่อเลขที่ในเบอร์โทรศัพท์ที่มีศูนย์ศูนย์อยู่เนี่ย มักจะทำอะไรก็แล้วแต่จะดีได้แค่ช่วงสั้นๆครับ เดี๋ยวก็เหลวเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวก็เหลวเหมือนเดิม ส่วนถัดไปก็คือเลขศูนย์หนึ่ง เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยนะครับ มักจะมีความยุ่งยากใจเกี่ยวเรื่องของงานอยู่เสมอ คือเขามักจะปรารถนาความเป็นหนึ่ง แต่เขามักจะไม่ได้ความเป็นหนึ่งอย่างที่เขาต้องการ ไม่ว่าไอ้ศูนย์หนึ่งจะอยู่ตรงตำแหน่งใดก็ตามในเจ็ดตัวที่เป็นเลขเบอร์โทรศัพท์อันนี้ นะครับ ต่อไปก็คือเลขศูนย์สอง เอ่อ ผมบอกก่อนนะครับว่า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง เนี่ย ผมให้คุณให้คุณเอ่อพูดไปถึงเรื่องของอย่าง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็จะหมายถึง หนึ่ง ศูนย์ ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น ศูนย์ สอง เนี่ยก็จะหมายถึง สอง ศูนย์ ด้วยนะครับ ต้องอธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับ ศูนย์ สอง เนี่ยผมก็จะรวมความไปถึงเอ่อ สอง ศูนย์ ด้วยนะครับ นะครับ เลข ศูนย์ สอง หรือ สอง ศูนย์ ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของใครที่ติดกันในลักษณะนี้นะครับ ก็จะส่งผลในด้านลบในเรื่องของความคิด เรื่องของอารมณ์ แปลกมากคือเลข สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง เนี่ยจะทำให้อารมณ์ขึ้นลงได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เลข สองศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยเป็นเลขแห่งคนที่ขี้น้อยใจ มักจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ จะเป็นผู้เจ้าของเบอร์จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ มักจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ขี้น้อยใจ นะครับ และคนที่มีเลข ศูนย์ สอง เนี่ยมักจะพาตัวเองไปสู่ เอ่อ ในลักษณะของความคิด ที่ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกบอกว่า เอ่อ ไม่สบายใจได้ง่าย นะครับ หรือเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย แล้วก็ไม่ใช่เลขที่ส่งผลดีนักในเรื่องของความรักนะครับ ใครที่มีเลข ศูนย์ สอง หรือ สอง ศูนย์ ในเบอร์โทรศัพท์ ต่อไปก็คือ ศูนย์ สาม นะครับ หรือ สาม ศูนย์ นะครับ เลขสองอันนี้เป็นเลขที่ให้ผลในด้านลบมาก นะครับ จะหมายถึงสุขภาพที่ไม่ค่อยดี นะครับ อารมณ์หงุดหงิดบ่อย หรือมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเรื่องปากเสียงได้บ่อยมากๆ ผมเก็บเป็นสถิติได้เลยนะครับ ศูนย์ สาม หรือ สาม ศูนย์ ในเบอร์โทรศัพท์ของใครเนี่ย คือไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม มักจะส่งผลเสียหายทั้งสิ้น หาดีไม่ค่อยได้หรอกครับ เลขในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็คือ ศูนย์สี่ หรือ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ หรือ สี่ศูนย์ เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นเลขที่ให้ระวังข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือสัญญา นะครับ ให้ระวัง เอ่อ ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือสัญญา เอ่อ เลขนี้ไม่ใช่เลขที่ดีนัก โดยเฉพาะใครที่ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาเอกสารเยอะๆเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ ศูนย์สี่ หรือ สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนเลขอันนี้ต่อไปนะครับ ผมเอามาพูดไว้ก่อน เอ่อ ศูนย์ห้า หรือ ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า หรือ เก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์ห้า หรือ ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า หรือ เก้าศูนย์ เลขอันนี้มักจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณ มักจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิต เรื่องของสมาธิ ใครที่มีเลขตรงนี้อยู่ในเบอร์มือถือ จะเป็นตรงส่วนใดก็ตามที่ต้องติดกันอย่างนี้นะครับ มักจะพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องสมาธิ เรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผม เอ่อ บอกยากว่าเป็นเรื่องดีไม่ดี คืออะไรก็ตามที่คนคุณวางวันในวันไว้ในความพอดี อันนั้นถือว่าดี แต่ ศูนย์ห้า หรือ ศูนย์เก้า เนี่ย มักจะออกไปในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ต่อไป ศูนย์ เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ เนี่ย เป็นเลขที่ให้ผลในแง่ของความยุ่งยากของสุขภาพร่างกายในอนาคต ใครที่มีเลข ศูนย์เจ็ด หรือ ศูนย์ หรือ เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด หรือ แปดศูนย์ ในเลขเบอร์โทรศัพท์มักจะเจ็บป่วยง่าย หรือป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไปสังเกตดูได้เลยนะครับ ให้ระวังเลขสองตัวนี้นะครับ อีกเลขหนึ่งสุดท้ายแล้วก็คือเลข เอ่อ ศูนย์หก หรือ หกศูนย์ นะครับ ศูนย์หก หรือ หกศูนย์ อันนี้จะไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกัน แต่จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยแน่นอน นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความคิดรักที่ไม่แน่นอน แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเงินที่เข้าซ้ายออกขวา การเงินที่ไม่แน่นอนเช่นกัน ฉะนั้นจะเห็นว่าที่ผมได้บอกมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามหรือสามศูนย์ ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ ก็ให้ผลในด้านลบกับ ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลขคู่นี้ติดกัน ทั้งสิ้น จะมี ห้าเก้า เออ จะมี ศูนย์ห้า กับ ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า กับ เก้าศูนย์ เท่านั้นนะครับ ที่เป็นเลขที่ออกกลางๆ ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็มา ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ นี่ก็เป็นเลขที่ให้ผลในแง่ลบในเรื่องของสุขภาพร่างกาย แต่การทำธุรกิจเช่นกัน คนที่มีเลข ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ในเบอร์โทรศัพท์ธุรกิจหรือชีวิตมักจะหักกลางคันนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ ส่วนเลข หกศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ เนี่ย ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักหรือการเงินที่ไม่ค่อยแน่นอน ผมทวนให้อีกครั้งนะครับ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะหมายถึง ความขัดแย้งกับผู้ร่วมงาน หรือบางครั้งก็หมายความว่าคุณปรารถนาที่อยากจะมีชื่อเสียง แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่เข้ามาในชีวิตคุณสักที คุณรอเรื่องชื่อเสียงนั่นแหละนะฮะ แต่มันไม่ไม่ได้สักที ก็คือถ้าใครมีเลขนี้อยู่ในเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์หนึ่ง หรือหนึ่งศูนย์ ส่วน ศูนย์สอง หรือ สองศูนย์ ก็จะหมายความถึงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ที่ไม่แน่นอน ยังหมายถึงเรื่องของสุขภาพร่างกาย หมายถึงเรื่องความคิดมาก หมายถึงคนที่เป็นคนที่ขี้น้อยอกน้อยใจนะครับ อารมณ์เสียได้ง่ายนะครับ แทนความความหมายในแง่ของความไวของจิต หรืออารมณ์ที่ ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยแล้วก็เป็นเลขที่ไม่ค่อยส่งผลดีนักในเรื่องของความรักด้วย ส่วน ศูนย์สามสามศูนย์ ก็จะหมายถึงเรื่องของปากเสียง สุขภาพร่างกาย เดี๋ยวก็จะเป็นเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์เสียได้บ่อยมาก เลข ศูนย์สาม และ สามศูนย์ ส่วน ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ก็จะหมายถึงเรื่องของข้อตกลงหรือสัญญาที่ไม่แน่นอน ใครมีเลขลักษณะนี้อยู่ในมือถือ ถ้าไปทำธุรกิจอะไรที่ต้องใช้เรื่องของข้อตกลงสัญญา ให้เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นเลขที่ไม่ดีนักนะครับ ก็ทั้งหมดที่ผมบอกไปนี้ลองไปเลือกดูนะครับว่าเออลองไปดูนะครับว่ามีใครถือเลขเบอร์โทรศัพท์ลักษณะนี้อยู่บ้างนะครับ ผมการันตีว่าอันนี้จริงแท้แน่นอนชัวร์นะครับ